ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงจอมพลเผด็จการชื่อหนึ่งเนี่ยจะผุดขึ้นมาในหัวแบบอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าเป็นคนยุคเก่าเนี่ยจะยิ่งรู้กันดีเลย นั่นก็คือชื่อของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเอง สื่อในสมัยนั้นนะคะเขาตั้งฉายาเอาไว้แบบขำขันเชิงล้อเลียนเอาไว้ว่าจอมพลผ้าขาวม้าแดง ซึ่งมันก็มีที่มาที่ไปอยู่ค่ะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยพาไปรู้จักกับประวัติของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์กันก่อน ชื่อแรกเลยตั้งแต่ดั้งเดิมเลยเนี่ยชื่อว่าสิริธนรัตน์ค่ะ เขาเริ่มเบนเข็มชีวิต เข้าสู่แวดวงทหารด้วยการเข้าเรียนที่โรงเรียนนายร้อยทหารบก ทันทีที่เรียนจบก็ได้เข้ารับราชการเป็นนักเรียนทำการนายร้อยกองพันที่ 1 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ จนกระทั่งได้รับพระราชทานยศร้อยตรีเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2472 ส่วนเส้นทางอำนาจของจอมพลสฤษดิ์นั้นไม่ธรรมดาเลยค่ะท่านผู้ชม พอปี 2476 เกิดกบฏบวรเดชขึ้น นำโดยพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชค่ะ ในเหตุการณ์นั้นนะคะ ร้อยตรีสฤษดิ์ธนรัตน์ก็เลยเป็นหนึ่งในผู้บังคับหมวดปราบปรามกบฏของฝ่ายรัฐบาลค่ะ หลังจากรัฐบาลเนี่ยได้รับชัยชนะก็เลยได้รับพระราชทานยศร้อยโท และอีก1ปีก็ได้เลื่อนยศเป็นยศร้อยเอก เรียกได้ว่าเติบโตอย่างก้าวกระโดดเลยเป็นอย่างมากสำหรับเส้นทางทางสายทหารนะคะ ที่จอมพลเขาเลือกเดินมา แล้ววันที่จอมพลเขาลุสู่อำนาจก็มาถึงค่ะ หลังจากที่จบสงครามโลกครั้งที่2ไปจอมพลป.อำนาจเสื่อมถอยลงเป็นอย่างมาก จอมพลสฤษดิ์ก็ได้รับคำสั่งให้ปราบปราม แต่กลับกลายเป็นว่า กลายไปเป็นผู้นำประชาชนเข้าพบจอมพลป.ที่ทำเนียบค่ะ ก็เลยกลายไปเป็นฮีโร่เป็นขวัญใจของประชาชนไปในทันที จนได้รับฉายาในตอนนั้นว่า วีรบุรุษมัคควาน หลังจากที่โค่นจอมพลป.ลงได้ นายกรัฐมนตรีคนต่อมาก็เป็นพจน์สารสินนะคะ ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี และพลโทถนอมกิตติขจรตามลำดับ แต่ก็ได้เกิดความวุ่นวายจากความขัดแย้งจนจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เนี่ยเดินทางกลับจากต่างประเทศแล้วก็ร่วมมือกับพลโทถนอมกิตติขจรนายกรัฐมนตรี ยึดอำนาจรัฐบาลตนเอง จากนั้นค่ะจอมพลสฤษดิ์ก็เลยก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 11 ของประเทศไทยในที่สุด แหมพูดกันถึงเรื่องของบทบาทการเมืองอันนี้เอามาแค่คร่าวๆนะคะว่าบทบาททางการเมืองนี่ว่าโดดเด่นแล้วแต่เรื่องความรักของท่านจอมพลป.ก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ เรียกว่าชีวิตของท่านจอมพลเนี่ยถูกจารึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การเมืองยุคนั้นเลยก็ว่าได้ และแม้กระทั่งท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะก็ยังมีเรื่องราวที่ถูกยกขึ้นมาพูดถึงกันอย่างไม่จบไม่สิ้นวันนี้เราก็เลยเอาข่าวดังในอดีตที่เคยเกิดขึ้นแทบจะทันทีที่จอมพลท่าน สิ้นลมไปถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านซ่อนเก็บงำเอาไว้มาตลอดชีวิตแต่ดันมาผุดขึ้นจนกดปิดไม่มิดแล้วยังเป็นที่มาของตำนานผ้าขาวม้าแดงอีกด้วย แม้จอมพลสฤษดิ์ค่ะจะแต่งงานแล้วกับท่านผู้หญิงวิจิตราธนรัตน์ก็ตามแต่ก็ยังมีบ้านเล็กบ้านน้อยซ่อนเอาไว้อยู่เกือบ100 คนค่ะถ้าจะเอาจำนวนจริงๆค่ะตามที่ได้ถูกบันทึกไว้เนี่ย มีมากอยู่ถึง81คนเลยค่ะ จะหาใครสักคนมาล้มสถิตินี้คงทำได้ยากแล้วล่ะค่ะและทั้งหมดนะก็เป็นนางงามระดับจักรวาลและดาราชื่อดังสุดๆในสมัยนั้น โดยสเปคท่านก็ไม่ธรรมดาค่ะเรียกว่าพิมพ์นิยมสุดๆโดยมีอ้อย BM เจ้าของตำนานธนาคารอารมณ์ในตอนนั้นเนี่ยเธออายุแค่16ปีได้เข้าไปเป็นเด็กรับใช้ของบ้านจอมพลผ้าขาวม้าแดงก่อน แต่พออายุ18เธอก็ผันตัวไปเป็นแม่เล้า มีหน้าที่จัดคิวสาวๆให้กับผู้ที่มีอำนาจก่อนจะออกไปเป็นผู้จัดการต้อนรับไนท์คลับในเครือของสุรพลพรทวีวัฒน์ และในเวลาต่อมาเธอก็มาเปิดค็อกเทลเล้าของตนเองที่ชื่อว่าแฮร์รอดข้างโรงหนัง OA มีเด็กสาวหลากหลายอาชีพมาเข้าสังกัดไม่ว่าจะเป็นนางงามดารานางแบบนักร้องนักศึกษาและหนึ่งในผู้มีอิทธิพลที่คุณอ้อยส่งสาวๆให้เนี่ยก็คือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเองค่ะ คุณอ้อย BM เนี่ยเธอได้เคยเปิดเผยเอาไว้นะคะว่าสเปคที่ท่านจอมพลชอบเนี่ย ต้องสวยตาคมขนตางอน แต่ไอที่ว่าแปลกเนี่ยก็มีอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ต้องมีไฝตรงของลับ นอกจากนี้คุณหนูหนูเนี่ยก็ยังถูกดูแลนะคะแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยช่างเสริมสวยเนี่ยร่วม200คน เรียกว่าต้องสวยจัดเต็มครบเครื่องก่อนที่จะร่วมเตียงกับจอมพลผ้าขาวม้าแดงนะคะ ช่างเสริมสวยรายหนึ่งเขาให้ข้อมูลว่าคุณหนูหนูของจอมพลสฤษดิ์เนี่ยมีหลายประเภทตั้งแต่บริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆรวมไปถึงคนที่ถูกย้อมแมวมาด้วย ช่างเสริมสวยจะเห็นทุกซอกทุกมุมในเรือนร่างของคุณหนูหนูทุกคนค่ะที่จะผ่านมือของจอมพลสฤษดิ์และแน่นอนว่า ต้องสวยเพราะว่าเฟ้นมาระดับนางงาม สวยชนิดที่ว่าระดับประเทศเลยทีเดียว นะคะไม่ว่าจะเป็นดาราดาวยั่วดาวโป๊นางงามตุ๊กตาทองนางงามออมสินนางงามราชบุรีแม้กระทั่งนักเรียนนาฏศิลป์ก็ล้วนแล้วแต่ตบเท้าเข้ามาเป็นอนุภรรยาของจอมพลผ้าขาวม้าแดงอย่างเต็มอกเต็มใจ และถ้าใครได้ก้าวเข้ามาเป็นเด็กในสังกัดของท่านก็เปรียบได้ว่าเหมือนหนูตกถังข้าวสารเลยค่ะเพราะว่าท่านทุ่มเทสุดๆถ้าเกิดในยุคนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าสายเปย์ตัวพ่อเลยทีเดียว อย่างนี้ฉายาของท่านเนี่ยไม่น่าจะเรียกได้แค่ว่าจอมพลผ้าขาวม้าแดงธรรมดาแล้วค่ะน่าจะเป็นจอมพลผ้าขาวม้าแดงห่อทองนี่จะถูกกว่า ถ้าจะถามว่าเปย์ขนาดไหนเนี่ยชาวบ้านรายหนึ่งที่โตทันยุคสมัยนั้นเขาเล่าเหตุการณ์เอาไว้ว่า ครั้งหนึ่ง ตอนอายุ 12 นะคะชาวบ้านคนนี้เขาเคยเห็นท่านจอมพลผ้าขาวม้าแดงนั่งรถเก๋งผ่านหน้าบ้านไปแบบชัดๆเพราะซอยที่อยู่เนี่ยไม่ได้กว้างมากซึ่งก็เป็นซอยแยกของซอยสายลมถนนพหลโยธินค่ะท่านมาซื้อบ้านเอาไว้ให้อนุภรรยาอยู่นะคะ แล้วก็สมัยก่อนนั้นนะคะอนุภรรยาท่านอยู่ซอยเดียวกันหมดเลยเรียกว่าไม่ต้องเสียเวลาเข้าซอยนั้นทีเข้าซอยนี้ทีนะคะเข้าซอยเดียวกันก็เยี่ยมไปได้หมดทุกๆคนนะคะ และขอบอกว่าอนุภรรยาของท่านแน่นอนว่าต้องสวยบาดตาบาดใจไม่แพ้กันเลยส่วนวิธีในการก้าวเข้าสู่การเป็นอนุภรรยานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่มีงานประกวดนางงามนั่นแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นนางสาวถิ่นไทยงามที่เชียงใหม่นางงามวชิราวุธนางงามจังหวัดต่างๆเมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็จะมีผู้ที่ทำหน้าที่เป็นแมวมองค่ะพาไปให้ท่านเป่ากระหม่อม รับขวัญด้วยบ้านและรถซึ่งต้องบอกว่ามีรถอยู่ยี่ห้อหนึ่งในสมัยนั้นนะคะเป็นรถที่โหโก้เก๋ทันสมัยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครเห็นนะอยู่ในซอยนี้นะรถยี่ห้อนี้แสดงว่าเป็นอนุภรรยาของท่านนั่นเอง พ่อค้าเพชรสมัยนั้นหน้าบานมากเพราะว่าขายเพชรได้ราคาดีแล้วก็เคยอ่านเจอค่ะคุณผู้ชมว่า ท่านจะซื้อเพชรตั้งแต่2 กะรัตขึ้นไป มีเป็นร้อยๆเม็ดเลยเพื่อไว้แจกรับขวัญสาวๆ บางคนแทบไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศกันเลยแค่มาเป่ากระหม่อมท่านก็รับเลี้ยงดูให้เงินเดือนประจำ1 ปีก็ไปหาสักทีหนึ่ง ทำได้ขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าจอมพลสฤษดิ์ต้องมีทรัพย์สมบัติมากมายเป็นธรรมดาเพราะก็ต้องเพียงพอที่จะใช้ปรนเปรอบรรดาเมียเมียทั้ง81 คน สมบัติของจอมพลเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้ทั่วกรุงเทพมหานครเลยล่ะค่ะ แต่ท่านก็ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์แก่ใครจนกว่าที่ผู้หญิงจะแสดงออกให้เห็นว่ามีความซื่อสัตย์และปฏิบัติต่อจอมพลสฤษดิ์อย่างดี เหตุนี้เองค่ะบ้านส่วนใหญ่ก็เลยมักปรากฏชื่อของนายพลคนสนิทเป็นผู้ถือครองกรรมสิทธิ์แทน ยกตัวอย่างอนุภรรยาคนหนึ่ง ชื่อนางนงคานโกลสุดเป็นเด็กสาวชาวสงขลาอายุ 18 ปีเป็นนางงามวชิราวุธานุสรณ์ปี 2504 คือตำแหน่งนี้ในตอนนั้นนะคะเขาเทียบเท่ากับนางสาวไทยในตอนนี้ล่ะค่ะและพอได้เป็นอนุภรรยาของจอมพลสฤษดิ์แล้วนงคราญก็ได้รับเงินสดถึง 500,000 บาทพร้อมกับรถเบนซ์และที่ดิน150 ตารางวาแล้วก็ตัวอาคารนะคะมีแหวนเพชรด้วยมี5กะรัตนะคะ1วงสร้อยเพชร1เส้นนาฬิกาฝังเพชร1เรือน แล้วก็มีเงินเดือนด้วยเดือนละ 3,000 บาท 3,000 ในสมัยนั้นนะคุณผู้ชม รวมทั้งบิดาของนงคราญโกลสุดเนี่ยที่เป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกอำเภอสะเดาก็ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทางราชการเป็นพันตำรวจตรีทันทีทันใดแล้วก็ได้รับการโยกย้ายให้ขึ้นมารับราชการที่กรุงเทพ นี่เป็นตัวอย่างนะคะของ สิ่งต่างๆที่จอมพลเนี่ยเขาให้กับอนุภรรยา แต่พูดมาทั้งหมดตั้งนานเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจอมพลผ้าขาวม้าแดงไอ้ฉายาเนี้ยนะคะท่านได้มาแบบไหนยังไง จริงๆแล้วคำนี้มันก็มาจากการที่เด็กๆของจอมพลสฤษดิ์เขาเมาส์กันค่ะคุณผู้ชมและทุกคนนะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าเวลาก่อนที่จอมพลสฤษดิ์จะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงก็มักจะใช้ผ้าขาวม้าแดงคาดเอวไว้แล้วก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นค่ะ ก็เลยกลายเป็นคำโด่งดังแล้วก็เป็นฉายาที่ถูกพูดกันติดหูมาจนทุกวันนี้ แหมนี่ข้อมูลตรงนี้อินไซต์จริงๆนะคะเรียกว่าสื่อสมัยก่อนนี้เขาขยันรื้อขยันขุดกันจริงๆเลยก็เอาเป็นว่าเป็นฉายาที่ตั้งเอาไว้ล้อเลียนได้ค่อนข้างที่จะแสบทรวงนะคะ และความเป็นขุนแผนนักรักตัวจริงของท่านนั่นเองค่ะทำให้เมื่อท่านหมดลมหายใจไป ก็ทำให้เกิดคดีความใหญ่ขึ้นเป็นเรื่องของการแย่งชิงสมบัติกันจ้าละหวั่นเลย แล้วก็มีการเปิดพินัยกรรมค่ะ ข้อสำคัญเลยในพินัยกรรมเขาระบุว่าทรัพย์สินทั้งหมดของจอมพลสฤษดิ์ให้ตกแก่ท่านผู้หญิงวิจิตราธนรัตน์แต่เพียงผู้เดียวโดยมีข้อแม้ว่าท่านผู้หญิงต้องให้ลูกเลี้ยงคือพันตรีเศรษฐาธนรัตน์และร้อยโทสมชายธนรัตน์คนละ1 ล้านบาท พร้อมทั้งบ้านหนึ่งหลังที่เหมาะสมกับฐานะของบุคคลทั้งสองอย่างไรก็ตามจะเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ก็ต่อเมื่อทรัพย์สินทั้งหมดที่เป็นเงินสดมีมากกว่า10 ล้านบาท นอกจากนี้ที่นาของจอมพลสฤษดิ์ก็จะต้องแบ่งให้แก่บุตรชายคนโตทั้งสองคนจำนวนเท่าๆกัน แม้ว่าเรื่องมันจะวุ่นวายโกลาหลขนาดไหนค่ะคุณผู้ชมแต่เงินทั้งหมดอะสุดท้ายก็ตกไปเป็นทรัพย์ของแผ่นดินค่ะโดยอาศัยมาตรา 17 ของรัฐธรรมนูญการปกครองแห่งราชอาณาจักรพุทธศักราช 2507 สังเกตอะไรไหมคะท่านผู้ชมว่าสุดท้ายกฎหมายที่ตัวเองตั้งขึ้นนั่นแหละ ก็แว้งย้อนกลับมาเล่นงานตัวเอง ส่วนเหตุผลในการยึดทรัพย์ปรากฏชัดเจนปราศจากข้อสงสัยค่ะว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ขณะยังมีชีวิตอยู่ใช้อำนาจหน้าที่ในทางราชการโดยมิชอบกระทำการเบียดบังและยักยอกทรัพย์ของรัฐไปหลายครั้ง มีจำนวนมากถึงกว่า 604 ล้านบาท ซึ่งการกระทำดังกล่าวมีผลเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของราชอาณาจักร จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจนถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2506 ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยโรคไตพิการเรื้อรังและอีกหลายโรคค่ะ สิริรวมอายุได้ 55 ปี 175 วัน เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่ถึงแก่อสัญกรรมในตำแหน่ง เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ จะนำกลับมาเล่ากันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ